สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ 5 ดาบนะคะ ด้านของการงานนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะ นะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ นะ ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ มักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ นะ ทำให้การงานในวันนี้อาจจะล่าช้าหรือไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราหวังไว้นะคะนะจะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งดวงนะคะ9ดาบนะคะ พักผ่อนน้อย หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนความดันเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ นะเครียดเรื่องการงานด้วยนะคะ ใครหลายๆคนนะคะนะก็เรียกว่าอึดอัดนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ทำงาน อยากออกงานอยากเปลี่ยนงานนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ หางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ10เหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ แต่รายจ่ายเยอะนะคะนะในช่วงนี้เขาเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะนะบางคนก็โน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะนะมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ และก็การเงินซะมากนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 5090 นะคะ 5090 นะคะคนวันจันทร์นะคะ สี่ไม้เท้าการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะการงานนะคะยังมีความมั่นคงดีนะคะธุรกิจส่วนตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ นะสี่เหรียญรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะใครหลายๆคนนะคะประหยัดมัธยัสถ์อยากเก็บอยากออมนะคะอยาก เขาเรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นในช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะการรู้จักคุณค่านะคะของการเงินนะคะแห้งแมนนะคะก็ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะเกี่ยวข้องกับการบริจาคนะคะการเสียสละนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายงานอาวมงคลนะคะนะก็เกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ8ไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะปวดกระดูกสันหลังปวดเข่านะคะปวดหัวไมเกรน ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลฝากท้องฝากครรภ์นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ คนพิการจะให้โชคนะคะเสี่ยงกับคนพิการนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4428นะคะ4428นะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Chariot มีดวงเดินทางนะคะนัดขึ้นเหนือล่องใต้นะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในด้านของการงานนะคะลำแข้งลำขานะคะกระตือรือร้นนะคะเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนนะคะสองดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่า ถ้าในส่วนของการงานนะคะประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะสื่อทีวีสื่อโทรทัศน์พวกนี้นะคะ9ดาบพักผ่อนน้อยนะคะหลับไม่ค่อยสนิทนะคะนะหลับหลับตื่นตื่นนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างระวังเกี่ยวข้องกับปวดหัวไมเกรนความดันนะคะเจ็บคอมีเสมหะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอหรือได้รับข่าวคราวการป่วยของใครนะคะบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะถ้าในส่วนของการเงินนะคะในช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือนะคะมีโอกาสตกหล่นสูญหายหรือว่าเปลี่ยนใหม่ซ่อมแซมก็ได้นะคะปรับปรุงนะคะอาจจะก็เรียกว่าต้อง เข้าอู่นะคะซ่อมนะคะรวมทั้งยวดยานพาหนะนะคะมีโอกาสซ่อมแซมนะคะยวดยานพาหนะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้การใช้รถใช้ถนนเราก็ต้องระวังนะคะนะโดยเฉลี่ยอด9ดาบนะคะนะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะเราเรียกว่ามีโอกาสนำรถเข้า อู่นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะนะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานนะคะนะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ถึงกับขาดมือนะคะแต่ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็เป็นอารมณ์ที่ จิกกัดกันส่วนความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะก็มีบ้างนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือเป็นคนในหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชครวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข7290นะคะ7290นะคะ ต่อไปคนวันพุธ 3ถ้วยนะคะคนวันพุธในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะนะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรืองานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์นะคะงานเฮฮาปาร์ตี้หรือไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะได้ด้วยนะคะนะ The Lover นะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนัดเจอมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะในช่วงนี้คำพูดมีเสน่ห์นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะแล้ว The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งบางคนกำลังคิดอยากเพิ่มงานใหม่นะคะอยากต่อยอดธุรกิจนะคะมีงานประจำอยู่แล้วอยากทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ งานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะก็ค่อนข้างจะเด่นนะคะเน้นและสดหน่อยนะคะนะในช่วงนี้คนวันพุธนะคะก็เรียกว่าช่างพูดช่างสื่อสารช่างเจรจานะคะนะ sixth sense แม่นยำนะคะ1ถ้วยนะคะจะได้เจอเขาเรียกว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่ได้ เกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อาศัยแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีนะคะกว่าเดิมนะคะในด้านของธุรกิจนะคะนะก็ขอเขาเรียกว่าการบริการนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะในช่วงนี้นะคะการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ขาดมือนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะความรักนะคะของคนที่เป็นโสดหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันนะคะบางคนถึงขั้นวางแผนงานแต่งงานนะคะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ นะก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะแฮปปี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของใกล้ปีใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข3611นะคะ3611นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะใครที่เป็นโสดนะคะ นะถ้าในส่วนของการงานก็จะมีลูกค้านะคะเก่าๆลูกค้าประจำนะคะนะยังแวะเวียนกลับมานะคะเรียกว่ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะคิง ดาบนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะก็เรียกว่ามีเรื่องบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ5เหรียญนะคะระวังการเงินที่จะต้องมีรายจ่ายรออยู่นะคะบางคนมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนด้วยนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ใบบิลใบเสร็จค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าโน่นค่านี่นะคะได้หมดเลยนะคะ สามไม้เท้าการงานนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะนะในส่วนของการงานคุณมีความขยันมีความกระตือรือร้นเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะอดทนนะคะความรับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2053นะคะ2053นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์8ดาบ1ดาบคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะมีความเครียดนะคะนะบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ8ดาบขึ้นมาเป็น center เลยนะคะนะต้องเขาเรียกว่าระวังความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะนะปวดตามกระดูกปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะนะ1ดาบนะคะคุณก็ยังมีความมุ่งมั่นนะคะก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอดทุกสิ่งทุกอย่างต้องไหวนะคะ1ดาบนะคะนะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะนะในช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะพร้อมก็เรียกว่าความอดทนนะคะพร้อม พร้อม ลุยพร้อมสู้นะคะนะถ้าในส่วนของการงานนะคะ6ดาบนะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่น ต่างแดนหรือว่ามีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะบางคนก็ อาจจะ มีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อาศัยนะคะ6ดาบนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนั้นในสิ่งต่างๆที่เราคิด วางแผนไว้นะคะการเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะก็เรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ที่จะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ นะบางคนก็คิดอยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะนะอาจจะอยู่ในช่วงของการ ใกล้ปีใหม่นะคะอาจจะอยากจะไป สวดมนต์อยากจะไปทำบุญนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะในสิ่งที่เราวางไว้นะคะนะสติปัญญานะคะเจ้าชายถ้วยนะคะซิกเซนลางสังหรณ์นะคะคนวันศุกร์ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะแต่ในช่วงนี้คนศุกร์ระวังคำพูดนะคะนะคำพูดของเรามักจะ ชอบพูดเรื่องเก่านะคะชอบพูดเรื่องเดิมๆนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะนะ8ดาบนะคะเขาเรียกว่าพูดเรื่องเก่าๆพูดเรื่องเดิมๆนะคะนะต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะนะยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข8160นะคะ8160นะคะ วันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะในช่วงนี้นะคะนะจะทำอะไรนะคะให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ1ดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะมีดวงเดินทางนะคะกับ สำหรับใครหลายๆคนนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ5เหรียญนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะนะเขาเรียกว่ารายจ่ายที่รออยู่นะคะบางคนก็ใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าโน่นค่านี่นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ 10ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ การกินการทานนะคะ อาหารเต็มโต๊ะนะคะ นะการเงินก็ต้องรัดเข็มขัดกันบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนมีคู่นะคะ ก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะนะพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0150 นะคะ 0150 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ